วันนี้เราจะพามากินติ่มซำบุฟเฟ่ต์อิ่มไม่อั้นมีทั้งอาหารจีนอาหารไทยมากกว่า 60 เมนู
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่ร้านหมูปูเนื้อติ่มซำบุฟเฟ่
เราสั่งแบบโก 699 ของกินมีให้เลือกเยอะมาก
ส่วนตัวคิดว่าราคานี้คุ้มคุ้ม
อย่ารอช้าแจกอาวุธรอเลยจ้า มากินอาหารจีนทั้งทีก็ต้องเปิดด้วยเป็ดปักกิ่ง
แล้วยิ่งราดซอสลงไปคือหิวใจสุด
จานนี้ปอเปี๊ยะสดใส่ปูแน่นเวอร์ๆพ่อขอเบิ้ลเลย
ไส้ ไม่ต้องไปไกลถึงฮ่องกงก็ได้กินแล้วจ้า ผัดหมี่ฮ่องกง และเมนูใหม่สุดไฉไลอย่างราดหน้าเป่าฮื้อ ลองคำแรกก็อื้อหือต้องมีต่อคำที่สอง
ส่วนเมนูนี้ไม่ต้องบินไปถึงจีน
ผัดเต้าหู้เสฉวน
กินแล้วอยากชวนคนทั้งหมู่บ้านมาลอง
ส่วนอาหารไทยแซ่บๆเขาก็มี
ผัดกะเพราปู เอ้ย ผัดกะเพราปู เอ้ย ถูกแล้ว
รับขนมจีบซาลาเปาหรือรับเบอร์เราดีคะ
ก็ต้องจัดขนมจีบซาลาเปาเพิ่มสิจ้านี่มันร้านติ่มซำบุฟเฟ่ต์นะ
ในส่วนของหอยจ้อปูจานนี้พ่อ love สะบัด
เนื้อปูผัดผงกะหรี่ที่นี่ก็นัวมาก
กุ้งดองซีอิ๊วก็มีกุ้งนี่เด้งสู้กับฟันฉัน